แขกรับเชิญที่มานั่งคุยกันในวันนี้น้องส่งเรื่องเข้ามาบอกพี่ๆในเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวว่าหนูโดนสามีหลอกใช้วันนี้พอเขามีทุกอย่างเขาก็ทิ้งหนูและเอาทุกอย่างที่ทำร่วมกันมา7 ปีไปหมดเลย
เขาอะค่ะ ไปเปิดบริษัทเป็นในนามชื่อของเขาแล้วหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นนะคะ มีผู้หญิงคนนั้นอยู่ข้างใน เขาคุยมานานแล้วค่ะ คือตั้งแต่เราเริ่มธุรกิจเลย ตั้งแต่เราแต่งงานกันใหม่ๆเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่จดทะเบียนสมรสกับหนู แสดงว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะได้วางแผนกับทางผู้หญิงคนนั้นไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว หนูเคว้งไปหมดเลยณตอนนั้นทำให้หนูเก็ตเลยว่า เขาจะเทเราแล้ว
นี่ยิ่งกว่ามิจฉาชีพอีกนะคะเนี่ยทั้งนอกใจทั้งหลอกใช้เรื่องราวเต็มๆของเธอคนนี้จะเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เจอกันพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
ยินดีต้อนรับ
ค่ะตื่นเต้นไหมคะเนี่ย
มากเลยค่ะ
โอเคใจเย็นค่อยๆคุยกันมีอะไรอยากเล่าให้พวกพี่ฟัง
โอ้ย ค่ะ
คือจะเป็นเรื่องของที่หนูโดนสามีเทในเรื่องของธุรกิจนะคะ
ค่ะ
ก็คือขอเล่าถึงเรื่องเบื้องต้นกันเลยอะค่ะ
อืม
ก็คือหนูกับสามีอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกัน
อืม
บริษัทที่เราทำอยู่เป็นบริษัทขนส่ง พอหลังจากที่ เราตกลงคบกันเป็นแฟน หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้วอะค่ะ เราก็คิดกันว่าเราจะมาต่อยอดธุรกิจ
อืม
โดยการที่คือทางนายของหนูเองอะค่ะ เขาก็ค่อนข้างเอ็นดูพวกเราสองคน
ค่ะ
ก็เลยแนะนำว่างั้นเอางี้ไหม ออกรถเพื่อที่จะมาวิ่งร่วมกันกับบริษัทที่เราทำงานอยู่ด้วยเลย
หนูคุยกันนานคบกันนานไหมคะกว่าจะแต่งงาน
คบกันนานค่ะ ประมาณ 4-5 ปีได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แต่หลังจากแต่งงานกันก็นับถึงตอนนี้ก็ประมาณ7ปีได้อะค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ใช่ พอหลังจากที่เราเริ่ม แต่งงานกันเสร็จอะค่ะ เราก็มาซื้อบ้านเรามาอยู่ด้วยกัน เราก็จะมีเงินในส่วนของเงินเหลือที่เป็นเงินบ้านนะคะ เราเอาเงินในส่วนนี้มาลงทุนในการซื้อรถ
อืม
เพื่อมาต่อยอดธุรกิจ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมา2ปีอะค่ะ มันเป็นธุรกิจที่ก้าวกระโดดที่เราทำให้เขามีอะค่ะ
อืม
รถต้องบอกก่อนว่ารถบรรทุกที่เราซื้อมาค่ะ หนูไม่สามารถซื้อเองได้ เพราะหนูมีในเรื่องของติดเครดิตอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เราก็ให้ในเรื่องของเครดิตของสามีแล้วด้วยความที่หน้างานของเราอะค่ะ
ค่ะ
เราเป็นผู้ค้ำเราสามารถเป็นผู้ค้ำได้ เพราะหน้างานของเราค่อนข้างที่จะดีเลยอะค่ะทางไฟแนนซ์เขาก็เลยให้เราเป็นผู้ค้ำแทน
อืม ค่ะค่ะ
พอหลังจากนั้นพี่ผู้ชายเองอะค่ะ ก็เริ่มมีปฏิกิริยาที่เริ่มทำให้เราจับได้อะค่ะ ว่าเขาเริ่มมีคนอื่น
อืม
เริ่มแรกเราจับได้ในเรื่องของสลิปการโอนเงิน
ค่ะ
ซึ่งพี่เขาก็บ่ายเบี่ยงอะค่ะว่า เป็นบัญชีที่จะให้มาช่วยงานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆหนูเองหนูก็ไม่ได้ต้องการอยากให้ใครมาช่วยเพราะยังไงเราก็ดูแลเองได้อยู่แล้วแต่เขาโกหกเราอะค่ะ
ค่ะค่ะ ในตอนที่เราเริ่มงานเจริญรุ่งเรืองมาก
ค่ะ ใช่
การใส่ใจในฐานะของการเป็นคู่ชีวิต เราน้อยลงไหมคะ
เขาปกติกับหนูนะคะแต่ในเรื่องของหนูที่ใส่ใจพี่เขาอาจจะน้อยลงเพราะว่าเรามีทั้งงานที่เป็นงานหลักของเราเองแล้วก็เป็นธุรกิจของเราเองคือหนูต้องเป็นคนดูแลบริหารเองทั้งหมด
ค่ะ อืม อืม
ใช่ค่ะเพราะด้วยความที่เราอยู่หน้างานนะคะเราเป็นคนจ่ายงานเองดูแลในเรื่องของบัญชีดูแลเรื่องของธุรกิจทั้งหมดแต่รายรับทั้งหมดอะจะเข้าที่บัญชีพี่ผู้ชาย
อืม เนี่ยสิคือพอเราเข้ารายรับที่เขาแต่ความใส่ใจกันในฐานะคู่ชีวิตพอพี่เห็นคู่ชีวิตหลายๆคนนะคะเวลาที่ทำงานด้วยกันปั๊บมันจะเริ่มมีปัญหาอะไรที่เริ่มไม่คุยเรื่องของความโรแมนต์ทุกอย่างละแต่มันคุยกันทีไรปั๊บจะเป็นเรื่องของปัญหาของงาน
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยอาจจะมีระยะห่างบางส่วน
แต่ก็รู้สึกได้นะคะว่ามันเริ่มเปลี่ยนไปมันเริ่มน้อยลงความรักของเรามันเริ่มจืดจางลง
อืมค่ะเขาก็เริ่มที่จะมีคนอื่น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่การที่เขามีคนอื่นนะคะคนที่เขาคุยด้วยและคนที่เขาคบด้วยอะค่ะ เขาคุยมานานแล้วค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะเขาคุยมานานคือตั้งแต่เราเริ่มธุรกิจเลยตั้งแต่เราแต่งงานกันใหม่ๆเลยซึ่งหนูจับได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ค่ะ
แต่ด้วยความ
อืม
อ๋อหมายถึงว่าเราเคยจับได้ตอนนั้นแล้ว
เราเคยจับได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะตั้งแต่
แล้วไงคะแล้วเราคิดว่าเขาเลิกกัน
คือทางพี่ผู้ชายเขาก็มาสารภาพว่าแค่คุยกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรน้องเขามีปัญหาเรื่องคือน้องเขามีปัญหาทั้งครอบครัวด้วยทั้งบ้านด้วย
อ๋อ
สงสารอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็มีการโอนเงินให้กันโดยที่หนูจับได้ซึ่ง มันด้วยความเซนส์ของผู้หญิงมันมีอยู่แล้วอะค่ะว่าคนนี้ใช่
อืม ค่ะ
อืม
พอหลังจากที่หนูจับได้ ทางพี่ผู้ชายเองเขาก็สารภาพแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะหยุดคุยจะบล็อกทุกช่องทางอะค่ะกับผู้หญิงคนนี้
อืมอืม ค่ะ
แต่ระหว่างหลังจากที่เราเคลียร์กันเสร็จแล้วอะค่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นมันกลับกลายเป็นพี่เขาอะค่ะเข้าไปทางฝ่ายผู้หญิงมากขึ้น
อืม
ด้วยความระยะห่างระหว่างหนูกับพี่เขาด้วย
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
อันหนึ่งในฐานะที่เราทำธุรกิจด้วยกันอะค่ะเรามีทะเบียนสมรสป่ะคะ
อันเนี้ยค่ะพีคสุดเลยก็คือหนูเคยขอเขาจดทะเบียนสมรส เขาไม่จดทะเบียนสมรสกับหนู
เพราะว่า
เขาบอกกับหนูว่าในเรื่องของเครดิตบูโรของหนูที่เสียไปอะค่ะเขากลัวว่าจะมามีผลกับ ธุรกิจ
แต่การที่เงินทุกบาททุกสตางค์โอนเข้าไปสู่ชื่อของเขาทั้งหมด
อืม แต่รายรับเป็นที่เขานะเนี่ย
มันก็เป็นความน่ากลัวอีกแบบอะจริงๆค่ะต่อให้พี่อ้อยจะรู้สึกว่าการเป็นคู่ชีวิตกันไม่ต้องมานั่งคิดถึงเรื่องนี้
ใช่
แต่มันก็ไม่รู้ไงว่าในที่สุดแล้ววันนี้รัก พรุ่งนี้รักนานกว่าพรุ่งนี้นานๆเข้าอีก5 ปี10 ปีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะโลกมันสอนเรื่องความไม่แน่นอนโดยตลอดเวลาและพอน้องติดเครดิตบูโรแปลว่าทุกอย่างเป็นของเขาทั้งหมด
ใช่
ทะเบียนสมรสก็ไม่มีอย่างน้อยสินสมรสก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมันไม่มีสักส่วนใดเลยที่เป็นของเราอ่ะ
อืมเราดูไม่มีหลักประกันอะไรเลย ใช่ไหมคะ
อืม
คือณตอนนั้นด้วยความที่หนูรู้สึกว่า
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่างที่เราทำมาด้วยกันมันเริ่มจากความเหนื่อยเริ่มจากศูนย์นะคะหนูคิดว่าเขาน่าจะมองถึงค่าตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
แต่พอถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่เลย
และพอคนคนนั้นเข้ามาเราเริ่มรู้แล้วแหละว่า
ใช่ค่ะ
มีอีกหนึ่งคนเข้ามาแล้วยังไงคะเราแก้ปัญหานี้ตอนนี้ยังไงกัน
ค่ะ คือณตอนนั้นที่หนูจับได้ชัดเจนเลยก็คือหนูกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ที่ต่างจังหวัดค่ะ หนูสังเกตได้ว่ากล้องวงจรภายในบ้านนะคะถูก shutdown ถูกปิดไป ถูกออฟไลน์ค่ะ
อืม
ก็คือระหว่างก่อนที่จะออฟไลน์อ่ะมันจะมีกล้องที่อยู่หน้าบ้านแล้วกล้องที่อยู่ในบ้าน
ค่ะ
กล้องที่อยู่หน้าบ้านนะคะเราจับจุดได้แค่ว่าเสียงเปิดประตูอะค่ะเปิดประตูรถอะค่ะกับปิดประตูรถมาดังสองครั้งถูกดังสองฝั่งอะค่ะ
อืม
หนูก็แปลกใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าทั้งๆที่สามีเราอยู่แค่คนเดียว
อ๋อเสียงประตูมันก็น่าจะเป็นแบบแค่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วพอหลังจากที่เขาปิดประตูรถแล้วเขาเปิดบ้านเข้าไปอะค่ะ กล้องภายในบ้านนะคะมันก็ถูกออฟไลน์ไปเลย
อื
หลังจากที่หนูกลับมาหนูก็เลยไปขอกล้องวงจรที่นิติหมู่บ้าน
ม ค่ะค่ะ
ก็เลยเห็นภาพทั้งหมด
ก็คือเขาพา
ที่เขาพามา
คนอื่นมา
ใช่ค่ะเขาพาคนนั้นเข้ามา
ซึ่งคือผู้หญิงคนนั้น
ก็เป็นคนเดียวกับที่เราจับได้ตั้งแต่ครั้งแรก
ค่ะพอทุกอย่างมันชัดเจนแล้วยังไงต่อดีคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นนะคะหนู ไม่ได้วีนนะคะณตอนนั้นคือด้วยความที่สตันด้วยค่ะ ขับรถกลับบ้านเลยหนูไม่คุยอะไรต่อ แต่พี่เขาก็พยายามที่จะติดต่อหนูอะค่ะ หนูก็เลยให้คำตอบเขาไปว่ามีอะไรที่จะพูดกับหนูอีกไหม เดี๋ยวหนูจะส่งรายละเอียดทั้งหมดที่หนูเห็นที่หนูเจอเดี๋ยวจะส่งให้ พี่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรให้กลับมาคุยกันที่บ้านก่อน พอหลังจากมาคุยกันที่บ้านมาเคลียร์กันมาอะไรกันนะคะถัดจากวันที่หนูเคลียร์กันนะคะ ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ หนูทราบว่าพี่เขาอะค่ะไปเปิดบริษัทพาณิชย์เป็นบริษัทขนส่ง
อืม
แอบเปิด
ค่ะ
ทำให้หนูจุกอีกรอบนึง
ซึ่งก็เป็นบริษัทในรายเดียวกับเรานั่นเอง
ใช่ค่ะก็ เป็นบริษัทขนส่งที่เขาเปิดขึ้นมาเป็นในนามชื่อของเขาแล้วหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นนะคะ มีผู้หญิงคนนั้นอยู่ข้างใน
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
เขาอาจจะไม่ทันคิดอะค่ะว่า หนูจะรู้เพราะว่าหนูเป็นคนดูแลในส่วนของตรงนี้เขาจะต้องนำเอกสารส่วนนี้ค่ะมาส่งให้กับหนูเพื่อให้หนูส่งให้กับทางบัญชีเพราะทางบัญชีบริษัทจะต้องทำจ่ายเข้าในนามบัญชีบริษัทที่พี่เขาเปิด
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ระหว่างที่หนูเช็คเอกสารหนูก็เจอทำให้หนูรับไม่ได้ณตอนนั้นทำให้หนูเก็ตเลยว่า เขาจะเทเราแล้ว
ทุกอย่างมันชัดเจนเนาะ
ใช่
ความเจ็บครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและเหมือนกับ ยิ่งตรวจยิ่งเจอยิ่งตรวจยิ่งเจอเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกว่าการทำผิดของเขาในครั้งแรกแล้วเขาจะรู้สึกผิดอ่ะ
ใช่
การเปิดบริษัท ที่ซ้อนขึ้นมาและรวมไปถึงเอาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมาเป็นหุ้นเนี่ย
ค่ะ
พี่ว่าเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ
ใช่ค่ะ
ชัดถึงขั้นชัดมากว่ายังไงก็ตามหนูอาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขาอีกแล้วด้วยซ้ำใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าเขาเป็นคนไปมีอนาคตกับคนอื่นแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งทำให้หนูเก็ตอีกเรื่องนึงคือ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่จดทะเบียนสมรสกับหนูแสดงว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะได้วางแผนกับทางผู้หญิงคนนั้นไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว
เพราะว่าเขาคบกันมาตั้งแต่
ตั้งแต่ต้นแล้วใช่ค่ะ
นานแล้ว
จริงๆอ่ะตอนที่ไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยพี่ว่ามันมีอีกหลายคนที่หลายๆคู่ที่เราไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยอาจจะด้วยหนึ่ง คือเวลาที่ทำธุรกิจอะค่ะเราไม่รู้ว่าวันนี้เราได้รายรับใช่ค่ะอย่างน้อยมันจะได้กระจายความเสี่ยงไปว่าอย่างน้อยกระเป๋าเธอกระเป๋าฉันคนละกระเป๋านะ
เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
กระเป๋าหนึ่งแฟบอีกอันยังได้อีกกระเป๋าหนึ่ง แต่พอหนูดันติดเครดิตบูโรเนี่ยพี่ถึงได้บอกไงว่ามันกลายเป็นว่าทั้งหมดอยู่ที่เขาหมดเลย
หนูแปลกใจตั้งแต่ตอนที่จริงๆยอดเครดิตบูโรหนูไม่ได้เยอะนะคะ
นั่นสิคะ
สามารถที่จะไปปิดแล้วก็รอระยะเวลาเพื่อที่จะไปเป็นหุ้นส่วนได้
อา อา ค่ะ
แต่เขาไม่เคยคิดที่จะบอกให้หนูนำเงินส่วนนี้ไปปิดเลย
อุ้ยซึ่งถ้าหากว่ามองย้อนกลับไปถ้าแบบคิดในทางที่ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วที่หนูบอกว่าเขาคบกันมาตั้งนานแล้วแล้วเขาก็วางแผนกันมาตั้งแต่ต้น มันจะน่ากลัวกับชีวิตหนูมากนะลูกว่าหมายความว่าสิ่งที่ผ่านมาที่เขาอยู่กับเรามานั้น เขามีความตั้งใจในเรื่องของ การหลอกกันในเชิงธุรกิจมาโดยตลอดเนาะ
ใช่ค่ะใช้ความรักและความไว้ใจของหนูทั้งหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วหนูทำยังไงอะคะพอรู้อย่างนี้ล่ะ
พอหลังจากที่หนูทราบอะค่ะหนูตอนแรกหนูคุยกับพี่เขาว่า เดี๋ยวหนูจะเป็นคนเดินออกไป ในขณะที่บ้านที่เราร่วมสร้างที่เราร่วมอยู่ด้วยกันนะคะใครที่เป็นคนเดินออกไปอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องจ่ายเงินอีกส่วนหนึ่งให้กับคนที่เดินออกไป
อืม
ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นคนให้หนูออกไป แล้วเขาจะให้เงินส่วนนี้แต่ถึงเวลาเขาก็ไม่ได้ให้
ค่ะ อืม
มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นรถ10 ล้อ
อืม
หนูขอรถ10 ล้อกับเขาคือทั้งหมดรถที่เรามีอยู่อะค่ะเรามีรถ6 ล้อ2 คันกระบะ2 คันและ10 ล้อ1 คัน
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของรถ6 ล้อกับกระบะอะค่ะมันใกล้จะหมดแล้ว มันจะเหลืออีกประมาณไม่เกิน2 ปีก็หมดแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ในขณะที่10 ล้อที่หนูขอเขาอะค่ะ1 คันเนี้ยค่ะเพิ่งออกมาได้ยังไม่ทันถึง5 เดือนหนูก็ยังมีความเห็นใจเขาอะค่ะเพราะว่าถ้าเขาหลุดจากหนูไปแล้วอะเขาก็จะต้องดำเนินธุรกิจที่ค่อนข้างลำบาก
หนูก็รักเขาเกินนะหนูคิดรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไม่ไหว
หนูขอคันเดียว
ค่ะ
ณตอนแรกพี่เขาบอกเลยเขาว่าไม่ให้ เพราะว่าของทุกอย่าง เป็นชื่อของเขา
เป็นชื่อเขาโอ้
แต่กว่าจะได้ของเหล่านั้นมามันมาจากหยาดเหงื่อแรงงานและพลังใจของหนูทั้งหมด
มันมาจากหนู ใช่ค่ะหนูเป็นคนแทรกซึมในเรื่องของเข้าไปคุยกับนายเรื่องของทุกอย่างหนูทำทุกอย่างเพื่อที่ เราจะ
อืม
มีรายได้เพิ่มกันนะคะเพื่อให้ครอบครัวเรามีรายได้เพิ่ม
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าทุกอย่างที่เป็นชื่อของเขา เขาจะไม่ให้หนูต่อให้หนูจะเป็นคนค้ำทั้งหมดก็ตาม
อืมค่ะ
ทั้งหมดหนูค้ำทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วหนูทำยังไง
หนูก็บอกกับพี่เขาว่างั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับพ่อกับแม่ เป็นพ่อกับแม่ของฝั่งสามีอะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันถึงเรื่องนี้ว่าทำไมเราถึงเลิกกันแล้วหนูขอทรัพย์สินมาหนึ่งอย่างสามารถให้หนูได้ไหม
อืม
พี่เขากลัวที่หนูจะเข้าไปคุยกับพ่อกับแม่เขา เขาบอกว่าให้คุยกับเขาให้จบก่อน
อืม
หนูก็เลยควักในเรื่องของรูปภาพและวิดีโออะค่ะ
อ่าในกล้องวงจรปิดที่หนูเห็นค่ะ
ส่ง ใช่ค่ะ หนูส่งไปให้เขาทางไลน์ทั้งหมด หนูบอกว่าอันเนี้ยเป็นหลักฐานที่ทำให้หนู พอกับพี่แล้ว
ที่สุดแล้วพอเขาเห็นหลักฐานแบบเนี้ยเขายอมให้สิ่งที่หนูขอไหมคะ
เขายอม
หนูก็ได้10 ล้อมา1 คัน
หนูได้10 ล้อมา1 คัน
ค่ะ
แต่ล่าสุดอะค่ะพอหลังจากหนูใช้งานรถคันนี้ค่ะได้ไม่ถึง3 เดือน พี่ผู้ชายอะค่ะไปแจ้งความ
แจ้งความว่า
หนูยักยอกทรัพย์
เอาแล้วเขามีหลักฐานอะไรมาให้หนูยักยอก
เขาบอกว่าหนูนำรถมาใช้งานแล้วหนูไม่ได้ส่งค่างวดรถ คือประเด็นของเรื่องที่หนูไม่ได้ส่งค่างวดรถอะค่ะมันเกิดมาจากว่าณตอนที่เราคุยกันที่เราตกลงกันนะคะพี่ผู้ชายบอกว่าถ้าหลังจากที่สามารถเปลี่ยนสัญญาผู้เช่าซื้อใหม่ได้อะค่ะพี่เขาจะไปเซ็นให้
อืม ค่ะ อืม
แต่พอหนูทำเอกสารส่งกับทางไฟแนนซ์เรียบร้อยหมดแล้วอะค่ะถึงเวลาที่หนูบอกให้พี่เขาไปเซ็นให้พี่เขาบอกไม่ไป
อ๋ออืมค่ะ
ทางไฟแนนซ์เองเขาก็เลยแนะนำหนูมาว่าให้หยุดในการส่งให้บัญชีมันเข้าขั้นระบบการถูกยึด
อ่ะ ค่ะ
แล้วให้หนูนำเงินในส่วนนี้ค่ะไปเอารถออกมา
ไปเอาออกมาอืม
แล้วเราก็ทำเรื่องเปลี่ยนสัญญา
ค่ะ
แต่ขณะที่หนูขาดส่งไป2 เดือนพี่เขาก็ไปแจ้งความ
อืม
แล้วก็นำส่งใบแจ้งความเนี้ยเข้าที่บริษัทที่หนูทำงาน เพื่อที่จะเอารถคืน
โอ้
แล้วพี่เขาก็ได้รถกลับคืนไป
สรุปแล้วหนู
หนูไม่ได้อะไรเลย
อืม ใจร้ายมาก
คือไม่รักกัน ก็ได้นะแต่ทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้ ที่สุดแล้วคือวันนี้ หนูไม่ได้อะไรเลยเดินออกมาจากธุรกิจที่สร้างกันมา ไม่รู้นะพี่ก็ยังมองว่า สิ่งที่หนูเคยทำมามันเป็น โน้ตฮาวอะค่ะมันเป็นวิธีการในการดำเนินธุรกิจ
ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้ติดตัวหนูทั้งชีวิต ถ้าคนคนหนึ่งสามารถจะกินข้าวจากแรง หยาดเหงื่อของเราได้
ของผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่จ้ะให้เขาอยู่ตรงนั้นไปเลย พี่รู้ว่าหนูเสียใจแค่ไหน พี่รู้ว่าหนูเสียใจเหลือเกินที่คนที่เป็นสามีทำกับฉันแบบนี้ และหลายๆครั้งเหมือนเราเสียรู้ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ด้วยความไว้ใจล้วนๆเลยค่ะของหนู
ซึ่งตอนนี้หนูเริ่มต้นใหม่ยังไงคะกับเรื่องงานการ
อืม อืม
เรื่องของงานนะคะหนูยังทำงานอยู่ที่เดิม
อืม
คือทางเจ้านายเองอะค่ะเขาก็ยังให้โอกาสหนูนะคะถ้าหนูพร้อมที่จะมี เขาก็พร้อมที่จะสนับสนุน
อืม
หลังจากที่หนูออกจากบ้านมาค่ะหนูเหมือนโดนหลอกออกมาด้วยนะคะ
โดนหลอกออกจากบ้านด้วย
ใช่ค่ะพี่เขาบอกกับหนูว่าเขาจะขายบ้านหลังนี้แล้วนำเงินมาแบ่งกัน
ค่ะ
พอหลังจากหนูออกจากบ้านได้ไม่ถึงสัปดาห์ค่ะ พี่ข้างบ้านเขาก็แจ้งหนูบอกว่าตอนนี้เขาย้ายกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านพร้อมกับผู้หญิง
เดี๋ยวนะ เขาหลอกหนูยังไง
เขาหลอกหนูบอกว่าตอนนี้พี่ไม่มีเงินที่จะให้เรานะ ตอนแรกที่เราคุยกันไว้ว่าเราจะแบ่งครึ่งกันนะคะแล้วคนที่เดินออกไปอ่ะจะต้องได้เงิน
อืม
พี่เขาบอกพี่ไม่มีเงินให้เรานะแต่ว่าตอนนี้เขาจะมาดูบ้านเดี๋ยวพี่จะขายบ้าน
อืม
ขายได้เท่าไหร่เดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือต่างคนต่างก็ย้ายออกจากบ้านเดี๋ยวจะได้ขายบ้านละ
ใช่ค่ะด้วยความที่พี่เขาหลอกได้เนียนมากคือพี่เขาเก็บของออกจากบ้านก่อนหนู
อืม
ทำให้หนูเห็นชัดเจนเลยว่า
อ๋อกำลังจะขายบ้านจริงๆค่ะ
เขาจะขายใช่ค่ะเขาบอกให้หนูรีบหาที่อยู่ใหม่
ค่ะ
หนูก็เลยขนของย้ายออกมาแล้วปรากฏว่าข้างบ้านบอกเขาย้ายกลับเข้าไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพร้อมกับผู้หญิงคนนั้น
โอ้โห สุด
วันนี้ทุกอย่างที่มันผ่านไปค่ะ เสียใจคือเสียใจแต่ก็ถือว่ามีบทเรียน
นั่นหมายความว่าตอนนี้ก็คือหนูเดินออกมาจากชีวิตเขาโดยที่หนูก็ไม่ได้อะไรมาเลย
ไม่ได้อะไรมาเลยค่ะ
ค่ะแต่ความสามารถจะอยู่กับตัวหนูนะ
ใช่แต่วันนี้หนูยังมีงานและพี่เชื่อว่าถ้าเจ้านายน่ารักขนาดเนี้ยเดี๋ยวหนูก็เริ่มต้นใหม่ได้
และเจ้านายก็น่ารัก โอ้ ค่ะ วันนี้มีอะไรอยากมานั่งอยากมาถามในฐานะที่ได้มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ
คือสำหรับหนูที่มาวันนี้นะคะ หนูอยากจะ มาเอาเรื่องของตัวเองเนี่ยค่ะมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงหลายๆคน ถ้าใครได้ฟังใน part ของวันนี้อะค่ะ ก็อยากจะให้ เขาไว้ใจตัวเองให้มากที่สุด
ให้รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริง
ใช่ค่ะเรื่องแบบนี้มีอยู่จริงแล้วก็ให้รักตัวเองให้มากที่สุดไม่มีใครรักเราเท่าตัวเองจริงๆ
ค่ะคือเข้าใจแหละเวลาที่พูดถึงเรื่องเงินทองการทำธุรกิจกับเรื่องของการแบบทำงานกับคู่ชีวิตอ่ะ
ค่ะ
มันจะมีคนที่แยก part ออกค่อนข้างชัดเจนว่าไปพูดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไงเธอไม่ไว้ใจกันได้ยังไงนั่นสามีเธอนะนั่นภรรยาเธอนะแต่เชื่อเถอะค่ะวันนี้เงินไม่เข้าใครออกใคร ส่วนให้ส่วนให้เมตตาส่วนเมตตาแต่เรื่องธุรกิจว่ากันด้วยเชิงธุรกิจเธอ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้ค่ะคือเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งที่เรารักคนคนนี้ วันนั้นก็คงจะเป็นคนน่ารักของเราแหละแต่พอมันเคลื่อนตัวมาถึงวันนี้บางทีเราจะงงว่าคนที่เคยรักเรามากขนาดนั้นใจร้ายกับเราขนาดนี้ได้ยังไง
แต่เขาใจร้ายมากนะคะ
เขาใจร้ายกับหนูมาก
คือพี่รู้สึกว่าคนเรารักกันนะไม่รักกันก็แล้วก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็เลิกก็แยกย้ายแต่มันไม่ต้องทำร้ายกันด้วยเรื่องแบบนี้ขนาดนี้
ค่ะ
หนูถึงขั้นตอนแรกหนูไม่มีที่ไปเลยค่ะหนูเคว้งไปหมดเลย แต่ด้วยที่เรายังมีงานที่ต้องทำ
ค่ะ
เรายังต้องอยู่
พี่ถึงได้บอกไงว่าทั้งหมดมันไม่ได้แปลว่าหนูไม่เหลืออะไรเลย ความสามารถของหนูการทำธุรกิจของหนูการเจอลูกค้าการบริหารจัดการอยู่กับหนูทั้งชีวิต เพราะในวันนั้นหนูก็เอาสิ่งนี้ลงไปลงทุนกับเขาด้วยนะแต่เพียงแต่การลงทุนอันนี้ของหนูที่ลงไปอ่ะมันไม่ได้หายไปจากหนูไง และสิ่งเหล่านี้นะคะยิ่งลงทุนยิ่งได้เพราะอะไรคะประสบการณ์ที่มันมากขึ้นไงหนูถึงได้เรียนรู้ไปหมดเลยว่าฉันบริหารจัดการได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เงินสร้างใหม่ได้ค่ะถ้าความสามารถยังมีพี่ยังยืนยันตรงนี้ หนูไปฟ้องกันแทบตายเสียเวลาชีวิต จริงๆนะ แล้วก็เสียนอกจากเสียเวลาแล้วก็นั่งเสียใจอยู่นั่นน่ะ เพราะเราจะตั้งคำถามซ้ำๆว่าทำไมคนที่เรารักถึงทำกับเราอย่างนี้ทำไมคนที่เรารักทำกับเราอย่างนี้ ปล่อยเลยค่ะ พอแล้ว วันนี้ถือว่าที่ผ่านมาฉันได้เสียเวลาชีวิตไปเยอะละ วันนี้
คือผู้ชายคนหนึ่งนะในความเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ทำกับผู้หญิงคนหนึ่งได้ขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นผู้หญิงที่เคยรักกันด้วยเนี่ย
อืม
พี่รู้สึกว่าแบบ เขาไม่น่าจะมีคุณค่าอะไรของความเป็นผู้ชายที่ควรจะภูมิใจในตัวเองเลย
ใช่ค่ะหรือแม้แต่พูดจริงๆนะผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ไม่รู้ถ้าคิดกันแบบกลางๆที่สุดอะ เอ๊ะคนที่เธอเลือกเป็นคนยังไงวะถึงได้โกงผู้หญิงคนหนึ่งได้มากขนาดนี้
แล้ววันหนึ่งกรรมนี้อาจจะโดนกับเธอบ้างก็ได้
จริงๆ
ใช่ไหมคะเป็นคนแบบนี้ใครจะไว้ใจได้
ค่ะ
จริงนะ
วันนี้หัวใจหนูเป็นไงบ้าง
เรื่องก็ผ่านมาได้เป็นปีแล้วค่ะตอนนี้หัวใจหนูแข็งแกร่งขึ้นเยอะ
เก่งมาก นะ
ด้วยความที่หนูมีคนรอบข้างที่ดีให้กำลังใจหนู
อืม
หนูรู้สึกว่าหนูเดินต่อไปได้
ค่ะ
ค่ะ
และเดินต่อไปได้อย่างสง่างามด้วย หนูแค่คนโชคร้ายที่เจอคนมาโกง แต่วันนี้สิ่งที่หนูชัดเจนคือหนูซื่อสัตย์มาตลอดและความซื่อสัตย์จะปกป้องหนู พี่เชื่อแบบนั้น คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะร้านโซแอนลูน่าสุขุมวิท 71 ค่ะ